สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง What the First Channel ครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนแบบรวมๆนะครับ เหมือนเดิม เพราะว่าคราวก่อนน่ะผมตายซะงั้นเพราะว่าผมดวงไม่ดีที่สุดจริงๆนะครับ ก็ ตอนนี้เดี๋ยวผมก็ จะซื้อเป็น เอาเป็นอะไรดีอ่ะ เอาเป็นแค่ flashlight ก็พอแล้วกันนะฮะ โอเค เข้ามาตอนแรกเนี่ยก็คือคลิปนี้เนี่ยอันนี้ผมอาจจะไม่ได้สอนระบุเจาะจงวิธีการเล่นมาก แต่ผมจะเรียกว่ายังไงอ่ะ ผมจะ specify ไปจุดที่เรียกว่าวิธีการเอาตัวรอดจาก monster ต่างๆนะฮะเพราะว่า มันน่าจะมีโอกาสสูงอยู่นะที่ผมอาจจะเจอ monster ทุกตัวตั้งแต่ door run door 1ถึง100นะฮะ งั้นมาให้ผมอธิบายในตัวที่มีโอกาสเจอน้อยที่สุดก่อนเลยกัน คือไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันชื่อว่าทิโมธีซึ่งไอ้เจ้าตัวทิโมธีเนี่ยโอกาสเกิดของมันเนี่ยคือ1ใน200ครับ แล้วจากที่ผมเห็นเมื่อกี้เนี่ยที่ผมผ่านมา มันคือเจ้าตัว Eyes นะครับ ซึ่งมันจะมีเสียงเนี่ย เดี๋ยวผมเร่งเสียงให้ฟัง ซึ่งไอ้เจ้าเสียงตัวนี้เนี่ยมันคือ เป็นสัญลักษณ์ unique ของมันอะหรืออีกอย่างหนึ่งที่อยากจะดูเนี่ยก็คือแสงนะฮะเนี่ยแสงอย่างเงี้ย วิธีที่จะทำนะครับก็คือหันหลบ ที่ดีที่สุดคือมองก้มลงพื้นนะฮะอย่าไปพยายามอย่ามองเท่าอย่างนี้เพราะถ้ามันเกิดอยู่ตรงกำแพงตรงนี้เนี่ย คุณอาจจะเสียเลือดได้ฉะนั้นผมแนะนำให้มองก้มต่ำนะฮะ โอเคแล้วพอคุณคิดว่ารอดแล้วเนี่ยก็หันกลับมาดูได้นะครับถ้าอยากเพราะมันจะไม่เสียเลือดแล้วเพราะมันจะไม่เกิดแล้วนะครับ โอเค นี่ก็เดินตรงต่อไปเรื่อยๆเลยนะฮะซึ่งก็คือวิธีการ avoid Timothy เนี่ยก็คือจะง่ายๆนะครับไม่เปิดตู้ไม่ฟาร์มอะไรเลยเพราะว่าถ้าฟาร์มอ่ะคือมันมีโอกาสอยู่แล้วแหละต่อให้มันน้อยแค่ไหนก็ตามอ่ะพูดง่ายๆก็คือมันมีโอกาสเกิด 0.5% นะฮะเจ้าตัวทิโมธีอ่ะ แต่ว่าถ้าไม่อยากจะเจอมันเลยอ่ะก็คืออย่าเปิดเลยดีกว่าอันนี้ผมแนะนำโอเค เนี่ยอันเนี้ยคือเจ้าตัว Rush นะครับถ้าไฟกระพริบเนี่ยคือให้เข้าตู้ทันที อันนี้ผมจะ play safe เลย ก็คือเข้าตู้ทันทีแล้วพอมันผ่านไปแล้วเนี่ยก็ถือว่าคุณ save แล้วคุณก็สามารถออกจากตู้ได้เลยนะครับ มันจะมีสัญลักษณ์แบบไฟกระพริบอะไฟกระพริบหน่อยนึงนะแต่ไม่ใช่หน่อยนึงจนเหมือนแทบไม่กระพริบนะครับ โอเค นี่นะครับ ส่วนตู้นี้เนี่ยอันนี้ผม บอกเลยว่าพลาดไม่ได้อะ ในเจ้าตัวตู้นี้โอกาส 100% drop rate นะครับ item drop rate ฉะนั้นก็ถ้าเล่น multiplayer กับใครอ่ะ ก็มาแย่งๆกันหน่อยแล้วกัน <laughs> เพราะมันมีโอกาส 100% drop rate เลยนะครับ ฉะนั้นผมก็จะฟาร์มทุกตู้ทุกตัวเลยนะครับ ในตรงเนี้ยเพราะมันมีโอกาสเกิดได้หมดเลยสูงอยู่นะครับ โอเค ห้องนี้ก็หากุญแจเหมือนทุกครั้ง มันจะมีเสียงวิ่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 งอย่างนี้แหละ คือกุญแจ คือไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าตู้ไหนที่มันมี key item อ่ะ คือมันจะไม่มีโอกาสเกิดทิโมตี้นะครับ เพราะว่าผมยังไม่เคย เนี่ย ถ้ามันกระพริบอย่างนี้นะครับ คือไม่ใช่ rush นะครับ แต่มันเป็น สิ่งที่เขาเรียกว่า halt halt นะครับ halt ซึ่งตัวนี้เนี่ยถือว่ามีคนตายเยอะอยู่นะครับ ซึ่งวิธีการเนี่ย คืออันนี้ต้องทำเหมือนผมนะ เพราะว่าถ้าหันไปหันมาโอกาส intensity ของ halt อะที่มันจะเกิดไปเกิดมามันจะสูงกว่า นะฮะ ฉะนั้นก็เดินตรงๆอย่างนี้นะครับ เอ้ยใช่เปล่าวะ อ๋อมันบั๊กมาครับ <laughs> มันบั๊ก อย่างเงี้ย คือกด S นะครับ ไม่ต้องหันไปหันมา เพราะว่าโอกาสเกิดมันจะสูงขึ้น แล้วมันจะทำให้เราอยู่ในห้องเนี้ยนานขึ้น ซึ่งถ้าถามว่านานขึ้นมันจะคือยังไงอ่ะ ก็คือมันจะเพิ่มโอกาสตายของเราสูงขึ้นนะฮะ ซึ่งฉะนั้นก็พยายามหาอย่างนี้นะครับ โอเค ก็ทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะถึงประตูถัดไป อู้เกือบนะฮะ เกือบ ผมเมื่อกี้timing ผมไม่ค่อยได้ ถึงประตูแล้ว โอเค บ้าเอ้ย มันถึงห้องถัดไปแล้วครับ โอเค ก็ผ่านมาแล้วครับ ก็วิธีการเอาตัวรอดจากฮอก็ผ่านไปอีกอันหนึ่งแล้ว ซึ่งไอเตอร์ตัวนี้เนี่ย คือสามารถฟาร์มได้ให้เต็มที่นะครับ แล้วแต่เลยว่าจะฟาร์มหรือไม่ฟาร์ม แต่ว่า มันมีเทคนิคอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ถ้าไม่อยากเจอทิโมธีจริงๆอ่ะ คือฟังเสียงตาม คืออันเนี้ยต้องฟัง นะว่ามันมีเสียงวิ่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 งหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็แปลว่าตู้นั้นไม่มี key item อยู่เนี่ย อย่างเสียงเนี้ย มีอยู่ระหว่างสองตู้นี้แหละว่ามันจะมีหรือไม่มี โอเค เจอแล้วก็ไปได้เลยนะครับ เพราะว่าเจอ key item แล้วก็คือมันแบบห้องนึงมันก็ต้องใช้แค่ key item เดียวไง โอเค ห้องนี้ก็ไม่มีอะไรนะ ก็ทางตรงเฉยๆนะครับ โอเค ก็ถือว่าดีอยู่นะครับเนี่ย ผมยังไม่ค่อยเจอห้องมืดเลย แต่ยังไงก็ต้องเจออยู่แล้วอะ อย่างเงี้ยครับ ก็เข้าตู้เหมือนเดิมนะฮะ เพราะว่าไอ้เจ้าตัวรัชมันมา แต่จำไว้แล้วกันนะครับว่าอย่าเข้าตู้นานเกินไป เพราะถ้าเข้าตู้นานเกินไปมันจะมี monster มาคลิกเราออกไปนะฮะ โอเค อันนี้จะถือเป็นห้องมืดนะครับ ผมแนะนำให้เอา light source มาด้วย เพราะว่ามันจะ reduce rate ของการเกิดเจ้าตัว Screech นะครับ ซึ่งเจ้าตัว Screech เนี่ย มันจะเป็นปีศาจเท่านั้นนะครับ เท่านั้นที่มันจะเกิดอยู่ในห้องมืด วิธีการเอาตัวรอดก็คือหันไปรอบๆ แล้วถ้าเราเจอแบบได้ยินเสียงแบบ อะไรอย่างเงี้ย อะไรอ่ะ เป็นเสียงอะไรก็ได้ที่เหมือนกับมันมาพูดข้างๆหูเราอ่ะ ให้รีบหันไปทางต้นตอของเสียง ก็แบบมองหน้ามันอ่ะ จ้องหน้าที่มันแล้วมันจะกรีดหนีหายไปนะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยไม่เสียเลือด ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ย จากที่เห็นนะครับ เมื่อกี้มันมีแสงไฟกระพริบนิดนึง ปึ๊บๆนะฮะ ก็คล้ายๆกับลัช แต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยมันมีลูกตา ซึ่งเจ้าตัวลูกตาตัวเนี้ยมันเรียกว่าซีกนะครับ ซึ่งมันจะเริ่มเกิด อีกในอีก5ห้องข้างหน้าเนี่ย มันก็จะเป็นโถงทางเดินโล่งๆตรงๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าจะต้องเอาตัวรอดยังไง ซึ่งไอ้เจ้าตัวเนี้ยไม่ต้องกลัวเลย เพราะมันคือลูกตา ฉะนั้นก็คือมันไม่ใช่เจ้าตัวรัชนะครับ โอเค เนี่ยมันก็จะกระพริบเหมือนกับรัชเลยอะแต่ว่าเพียงแค่ว่ามันมีลูกตาครับ ก็ถือว่าไม่ใช่รัชแล้ว โอเค ห้องต่อไปก็น่าจะเป็นโถงทางเดินตรงๆแล้ว โอเค นะฮะ ก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ย คือเราจะต้องเดินตามทาง เรียกว่าไงทางอะ ที่มันมีแสงนำทางให้เป็นแสงสีฟ้า แล้วเสียงวิ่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 งเหมือนกันนะครับ ก็คือ จะต้องเดินตามอ่ะ แล้วก็อย่าลืมกด C นะครับ เพราะส่วนทางตรงตรงเนี้ยกด C crouch เนี่ย มันจะเห็นเป็นแสงนำทางครับ ให้เราเดินตาม เอ้ย ทุกทีให้เราวิ่งตามนะครับ ซึ่งเนี่ยเราก็ต้องดูซ้ายกับขวาดีๆครับ เราก็จะเห็นเป็นเหมือนแสงเป็นละอองแสงนะครับ ก็เราก็ต้องมองซ้ายมองขวาดีๆ ถ้าไม่เห็นก็แปลว่าอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือพยายามหลบหลีกเจ้าตัวแขนตรงนี้นะครับ ผมขอพูดอย่างเดียวนะว่าเป็นแขนนะครับ เพราะว่า ถ้าไม่ใช่แขนเนี่ย แขนมันมีโอกาสตายอ่ะ แขนคือมันโดนแล้วมันตายทันทีนะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นเจ้าตัวกองไฟมันจะลดเลือดเราทีละ 40% หรือไม่ก็ 60% อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์แล้วเหมือนกันนะครับ โอเค นี่ผมก็ขออนุญาตเปิด light source ไปเลยแล้วกัน เพราะว่าผมค่อนข้างที่จะไม่ชอบเจ้าตัว Monster Screech เท่าไหร่นะครับ โอเค จริงๆแล้วอ่ะ คือท่านผู้ชมไม่จำเป็นที่จะต้อง เปิด light source ก็ได้นะครับ อย่างตัวนี้เนี่ย Rush ก็เข้าตู้เหมือนเดิม คือท่านผู้ชมไม่จำเป็นที่ต้องเปิด light source ได้ก็ได้ เพราะว่าเจ้าตัว light source ตัวนี้เนี่ย มันมีอยู่จำกัด ซึ่งผมแนะนำอ่ะ ถ้าท่านผู้ชมอ่ะไม่กลัวเท่าไหร่เรื่องห้องมืดอ่ะ ผมแนะนำให้ท่านผู้ชมอ่ะ เก็บมันไว้สำหรับห้องมืดที่มันเป็น puzzle ดีกว่า เพราะว่าพวกห้องมืดที่เป็น puzzle อ่ะ คือมันจะยากไง ถ้ามันไม่เห็น คือเราจะต้องรอให้แบบมันมี light source ออกมาให้เราเท่านั้นนะ ก็คือ เป็นเหมือนแสงนำทางนั่นแหละ มันจะออกเป็นสีฟ้าๆเลยอ่ะ อย่างนั้นแหละ นะฮะ โอเค ก็เหมือนกับว่าผมจะยังไม่เจอเจ้าตัว Screech นะครับ ก็คือก็ดีแล้วแหละ <laughs> ก็ดีแล้วแหละ แต่มันจะไม่ค่อยตรงกับคอนเทนต์เนื้อหาเท่าไหร่ เพราะมันอาจจะขาดไปหนึ่งตัว อันนี้ผมก็ไม่การันตีนะว่าผมจะสามารถบอกได้หมดทุกตัว แต่ว่าเดี๋ยวผมจะพยายามแล้วกัน คือเจ้าตัวนี้มันคือ Figure ครับ มันตาบอด คือถ้ามันตาบอดอ่ะ มันจะต้องได้ยินเสียง ก็คือ เราก็ต้องย่อเข่าอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะได้ยินเสียงเรา คือเจ้าตัวนี้มันมี ability one shot นะครับ ผมก็เลยแนะนำว่าให้มีวิตามินอยู่ เพราะว่าไอ้เจ้าตัววิตามินเนี่ย มันจะช่วยให้เราหนีรอดได้ นะฮะ มันไปอีกฝั่ง ฝั่งนี้ก็ไม่มีเลยนะครับ โอเค มันเดินไปอีกฝั่งละ นี่ไงได้ยินเสียงวิงวิงก็แปลว่าใช่แล้วครับ เนี่ยอยู่อีกฝั่งหนึ่ง คือมันต้องดูนะครับว่าแบบมันเป็นได้สองอย่างที่มันจะบอกสัญญาณของเราอ่ะ ก็คือสีของมันจะมีความ unique มากกับเสียง นะฮะ มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะฮะ นี่ผมก็ต้องซ่อนก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันอาจจะมานะฮะ ค่อนข้างพยายามอย่าอยู่บนความเสี่ยงมากเลยด่านที่50เนี่ย นะฮะ เสียงมันอยู่แถวๆเนี้ย ผมก็ต้องหามันนี่ไง เจอละ โอ้ มี6อันเลย นี่ผมกลัวมันมามากเลย โชคดีอยู่นะครับ วันนี้ก็ยังไม่มีเสียงครับ ก็แปลว่าไอ้2เนี่ยไม่มีนะฮะ ก็แปลว่าโค้ดที่เหลือเนี่ยอยู่ข้างบนหมดเลยนะครับ ใช่ผมลืมอธิบายไปเลยว่า วิธีการผ่าตรงนี้เนี่ยคือจะต้องเดินไปเจ้าตรงตู้ตรงนั้นเพื่อไปเอาเจ้าตัว key item ตัวนี้ครับ มันจะเป็นอะไรอ่ะ มันเรียกว่าเป็นโค้ดนะครับ มันเป็นโค้ดชนิดหนึ่ง เป็นเรียกว่าไงบอกว่าเราจะต้องเรียงโค้ดยังไงนะฮะ นี่ที่จากที่ผมเห็นผมเดินนี่คือผมไม่อยากจะทำให้คลิปมันยืดยาวเสียเวลามากนะครับ ฉะนั้น ผมก็อาจจะเห็นผมเดินแล้วแบบเห็นไงว่าเจ้าตัว figure มันเดินมานะครับ ก็แปลว่ามันได้ยิน ฉะนั้นก็ ถ้าย่อคุกเข่าอย่างเงี้ย มันจะไม่ได้ยินเรา นะฮะ นี่ผมก็ต้องซ่อนตรงมุมอ่ะ นี่ผมก็แก้ puzzle ง่ายๆครับ ก็คืออย่างตัวนี้เนี่ย มันคือเลขอักษรโรมันนะครับ น่าจะรู้กันว่ามันคืออะไร ฉะนั้นก็ผมอาจจะไม่ได้อธิบายมาก ก็คือ ตัวแรกเนี่ยมันคือตัว x แล้วก็พิมพ์ตัว x เนี่ย ซึ่งมันมีค่าเท่ากับ 7 แล้วจะเขียน 7 สามเหลี่ยม 1 สี่เหลี่ยม 3 ห้าเหลี่ยม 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 3 แล้วก็ดาว 4 enter เราจะได้โค้ดมาครับ ก็คือ 71334 นะครับ อันนี้ผมต้องรอให้มันเดินลงไปก่อน แล้วมันมา อ๋อ ไม่ใช่เสียงอยู่ข้างล่าง 71334 นะครับ คือโค้ด 1 2 3 4 5 6 7 1 1 2 3 1 2 3 1 2 3 4 enter เปิดประตู อู้ เกือบนะครับ ซึ่งเจ้าตัว figure เนี่ย มันจะเดินผ่านตรงนี้ไม่ได้ครับ มันก็ถือว่าจบไปแล้ว ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นห้อง puzzle อีก puzzle หนึ่งนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย ก็ฟังเสียงเหมือนเดิมได้เลยนะครับ เพราะว่า key item มันจะมีเสียง unique ของมันเองอยู่แล้วนะครับ โอเค นี่ก็ยังไม่มีเสียง ถ้ากลัวทิโมตี้อ่ะเนี่ย ผมแนะนำเลย มันค่อนข้างที่จะเรียกว่าไงอ่ะ กระชับเวลาของด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ต้องทำให้เราเสียเวลาเท่าไหร่เรื่องการเปิดตู้ดูนะครับ โอเค เปิดเลย เฮ้ยตกใจ อันนี้มันถ้าเห็นเป็นอย่างเงี้ยไม่ต้องตกใจครับ มันคือเป็นพวกแบบ เว้นไลค์หรือเปล่า อันนี้ผมไม่ชัวร์ อันนี้ไม่ใช่นะครับ มันไม่ใช่แบบเว้น คือไฟฉายมันจะดีอย่างนี้แหละ คือเราจะมองเห็นข้างหน้าได้อะแต่เจ้าตัวไฟแช็กเนี่ย มันแค่จะส่องแสงสว่างรอบๆตัวเราเฉยๆ ฉะนั้น ก็มันก็จะเป็นข้อเสียของมันนะครับ ว่าถึง ไฟแช็กมันจะถูกกว่าก็จริงอะแต่ว่า เจ้าตัวไฟฉายมันสำหรับผมอะผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะคุ้มกว่านะครับ อย่างเจ้าตัวนี้คือ Rush ฟังนะครับ ฟังเสียง ถ้ามันไม่มีเสียงก็อาจจะต้องรอหน้าตู้สักพักหนึ่งก็ได้นะครับ มันเป็นได้ทั้งสองอย่างแบบนี้คือมันสามารถเป็นได้ทั้ง ambush แล้วก็ rush นะครับ ซึ่งเจ้าตัว ambush ค่อนข้างที่จะอันตรายมากกว่า อย่างตัวนี้เนี่ย มันอันเนี้ยคือผมจะต้องหันตลอดนะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันสามารถฆ่าเราได้เลยอ่ะ ความอันตรายของมันสูงนะครับ โอเค นี่ไงคันโยก เจ้าตัวไอนี่คือผมเจอประมาณ2รอบหรือ3รอบแล้วเนี่ย อันนี้ผมไม่ชัวร์ นี่ก็พยายามแบบอย่ามองมันแล้วกัน นี่ผมต้องฟาร์มแบบมันมีโอกาสเกิดในนี่นะฮะ มันเป็นห้อง extra นะครับ นี่ผมอาจจะต้องเริ่มเปิดเอาเจ้าตัวแบตเตอรี่ครับ ไอ้เจ้าตัว light source ของผมเนี่ยใกล้หมดแล้ว นะฮะ โอ้ยโชคดีโชคดีเจอไอ้เจ้าตัวนี้ เจอไฟแช็กนะครับ ดีอยู่ดีอยู่ เจอวิตามินเพิ่มนะครับ ก็ถือว่าดี คือสำหรับใครที่อยากจะ play safe เรื่องไอ้เจ้าตัว อะไรนะ อยาก play safe เรื่องตัวของตัว Seek อ่ะ คือผมแนะนำให้ซื้อวิตามินมันด้วยก็ดีนะครับ แล้วก็ไอ้เจ้าตัววิตามินเนี่ยมันมีประโยชน์ในเรื่องของ เจ้าตัว Seek แล้วก็ Figure นะครับ ซึ่งเราก็จะสามารถเดินหนีได้ สำหรับคนที่เพิ่งมาได้แบบมาได้ไกลอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ ของ ด่านของเจ้าตัวเกมนี้เนี่ยคืออาจจะยังไม่รู้นะครับว่าจะต้องทำยังไงที่จะผ่านด่านของ ด่านที่60ไม่ใช่ด่านที่100นะครับวันนี้ผมพูดผิดขอประทานโทษด้วย ด่านที่100เพราะว่าด่านที่100อ่ะมันผมพูดตรงๆนะ ความยากของมันอ่ะ มันยากน้อยกว่าด่านของประตูที่50อ่ะ ฉะนั้นผมก็ ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากเรื่องด่าน100นะครับ เพราะว่าด่าน100เนี่ยมันมีวิธีการเอาตัวรอดที่ค่อนข้างง่ายมากนะครับ ก็คือเราอ่ะไม่จำเป็นที่ต้องใช้วิตามินก็ได้ แต่ว่า ถ้าผู้เล่นใหม่อ่ะคือเขาอาจจะอิงตามหลักของด่านที่50นะครับ ซึ่งไอ้เจ้าด่านที่50อ่ะ มันเป็นวิธีการเอาตัวรอดที่มันผิดนะครับ เรื่องการเข้าตู้ เพราะว่าโอกาสการตายของการเข้าตู้เนี่ย มันจะสูงกว่าการเดินฝ่ามันเข้าไปตรงๆเลยนะครับ ซึ่งเนี่ยเดี๋ยวพอถึงด่านที่100อ่ะ ผมจะทำให้ดูว่าแบบมันต่างกันยังไง แบบเป็นยังไงอ่ะนะฮะ เพราะว่า เห็นคนชอบตายกันอ่ะ เพื่อนผมก็ชอบตายกันในด่าน100กันทั้งนั้นเลย เดี๋ยวผมก็อาจจะ specify ด่านที่100หน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็ มันก็ต้องจัดการหน่อยแล้วแหละ <laughs> เนอะ นี่ฟังเสียงก่อน โอเค อย่างเงี้ย rush โอเค อันนี้ผมให้คำแนะนำอย่างหนึ่งนะ ผมแนะนำอะว่าถ้าทำเจอรัชอย่างผมอะไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องแบบรอวินาทีสุดท้ายอะให้มัน เจอไอ้เจ้าตัวรัชนะครับ เพราะว่ามันไม่คุ้มนะครับกับการ ลองเสี่ยงเป็นวินาทีสุดท้ายว่ามันจะเจอ เพราะมันอาจจะมีโอกาสเจอแจ็คไง ถ้าคุณแบบคุณมั่นใจว่าคุณเป็นคนดวงกุดนะ คือชัดเจนอะคุณจะเจอแจ็คแน่ๆ ฉะนั้นคือมันชอบ team up กันอะไอ้เจ้าสองตัวเนี้ย อันเนี้ย rush นะฮะผมก็เข้าก่อนนะ โอ้ยดีอยู่ดีอยู่เจอห้องนี้ครับ ห้องนี้คือผมหวังที่จะเจอ flashlight มากกว่านะเพราะว่า ก็ไม่เป็นไร loot ดีอยู่อันนี้ไม่เป็นไร คืออย่างน้อยอ่ะผมก็ได้แบตเตอรี่ไง ซึ่งก็ดีดีอยู่ มั้ง <laughs> โอเค ข้อดีของ flashlight อีกอย่างหนึ่งครับก็คือเจ้าตัว flashlight อ่ะ มัน เรียกว่ายังไงอ่ะมันถ้าแบตเตอรี่มันหมดแล้วใช่ไหมคือ item มันยังอยู่กับเราอยู่เพราะมันมีเจ้าตัวแบตเตอรี่ให้เรา refill นะครับซึ่งถือเป็นเรื่องดีเลยเพราะว่าเราก็ไม่ต้องกลัวเรื่องที่ว่า key item เอ้ย item ของเรามันจะหายไปจาก inventory เรานะครับ โอเคอันนี้ก็ยังไม่มีอยู่เหมือนเดิมนะครับ จริงๆผมใช้ lockpick ฝาไปได้เลยนะเนี่ยแต่ผมคิด ว่าเก็บไว้ก่อนก็ดี <laughs> ผมไม่ได้ขี้เหนียวอะไรนะแต่ผมรู้สึกว่าเก็บไว้ก่อนอ่ะ เพราะว่าผมแบบถ้าเจอห้องมืดอ่ะแล้วมันต้องใช้ puzzle อ่ะ lockpick คือ key item เลยนะครับเพราะว่าไอ้เจ้าตัว lockpick อ่ะมันจะช่วยเราได้ โอ้ย เดี๋ยวผมว่าผมอาจจะต้องแช่ในห้องมืดสักพักหนึ่งให้เจ้าตัว Screech มันเกิดแล้วกันนะเนี่ย เพราะว่าผมจะได้อธิบายวิธีการเอาตัวรอดแบบ จะได้แบบ เห็นชัดว่ามันจะต้องเอาตัวรอดยังไงนะฮะ โอ้ อยู่ไหนเนี่ย มันอาจจะถ้าแบบหาไม่เจอตามอันเนี้ยมันมีความเป็นไปได้อยู่ที่ว่ามันจะอยู่ตามพื้นนะครับ ซึ่ง ก็ไม่มีเนอะ หาไม่เจออะ งั้น ก็ได้ เปิดไป โอเค งั้นห้องนี้เนี่ยคืออย่างนี้ เนี่ยผมจะอยู่ ให้มันเกิดอะ เกิดสิ งั้นช่างมันแล้วกัน ผมขี้เกียจละ เฮ้ย หน้าจอมอนิเตอร์มันปรับแสงหายโทษทีนะฮะ ซึ่งไอ้เจ้าตัว Seek Phase 2 มันจะต่างกันอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือ มันจะให้เราเลือกซ้ายกับขวาว่าเราจะไปไหน ฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยคือตาคุณต้องไวนะฮะ ตาต้องไว เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูเนี่ย คือคุณต้องมองซ้ายกับขวา มันจะมีแสงนำทางให้ครับ อย่างเงี้ย มันอีกฝั่งหนึ่งมันจะไม่มีแสงนะฮะ เนี่ย อย่างตรงเนี้ยก็จะเห็นแสง ฉะนั้นก็มาตรงนี้ โอเค อย่างถ้าไม่เห็นแสงทั้งคู่อ่ะ คือมันอยู่ตรงนี้นะครับ ประตูนี้ ซึ่งจากเจ้าตัวนี้เนี่ย คือเจ้าตัววิตามินอ่ะ มันจะเริ่มทำหน้าที่ของมันแล้วครับ ก็คือเราอ่ะ ถ้าเราแบบซีกมันตามมาทันนะครับ ก็ไอ้นี่เลย ใช้วิตามินกินได้เลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว Seek Phase 2นะฮะ เราจะเจอ Seek แค่ 2 รอบเท่านั้นนะครับสำหรับ ด่าน1ถึง100นะครับ โอเค ถ้าอย่างเงี้ยคือ ambush นี่ผมพนันได้เลย ambush เพราะว่าทุกครั้งเราจะต้องเจอ ambush อย่างน้อยหนึ่งครั้ง เฮ้ย บ้าเอ้ย คือผมชอบโดน เออ Unique Scream นะครับ ก็คือเสียงมันจะมีความ unique ของมันเองนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมไม่สามารถ ที่จะทำได้ เพราะว่าผมยังไม่ได้เติมเกมนะครับ ซึ่งผมเติมไม่ทันอ่ะ งั้นผมก็ขอโทษด้วยอ่ะ งั้นก็ถือว่าผมก็สอนได้ในระดับหนึ่งแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะทำคลิป replay เนี่ย ผมถึงประตูที่ 91 ผมอาจจะทำคลิปตั้งแต่แบบหลังจากประตู 50 อ่ะ เดี๋ยวงั้นก็ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ